ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์อเมริกา และรอบปกติของมาดามยู วันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดศูนย์กับหก เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เน้น ศูนย์สี่ ศูนย์แปด เจาะหกหนึ่ง หกสี่ เน้น หกสาม หกแปด ชุดสามตัว สี่ศูนย์หก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ